สวัสดีครับนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีนะครับสมาชิกชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับทุกทุกท่าน วันนี้นะครับผมก็นะครับเจอเจอกันเช่นเคยกับการรีวิวสินค้านะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง จากทางร้านนะครับคมออดิโอ ผ่านทางช่องทาง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านนะครับไม่ว่าท่านที่จะรับเองนะครับหรือว่าท่านที่เป็นบริการแบบโอนนะครับแล้วก็ส่ง นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทางด้านขวามือของคลิปวิดีโอด้วยนะครับเผื่อท่านจะ ไม่ได้พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวของนะครับ rack ใส่ power amp นะครับหรือว่าจะเป็น ใส่เครื่องปรุงก็ได้นะครับผมวันนี้มีหลายรุ่นหลายขนาดด้วยกันนะครับที่นำมาฝากสมาชิกเรานะครับได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับสวยๆทุกใบนะครับผมนะครับวันนี้สวยๆทุกใบไม่แตกไม่ร้าวนะครับเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยแล้วกันนะครับอ่านะครับ rack ใบแรกนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น rack อ่ายี่ห้ออ่า เอ็น ที เอส นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอ่าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผลิตนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับเครื่องเสียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp นะครับ อี คิว Hot นะครับหรือว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือนี่ครับนะครับงานดีนะครับผมงานดีงานสวยมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็น rack ขนาดนะครับเดี๋ยวขอวัดแป๊บหนึ่งเด้อนะครับเอาทีละใบแล้วกันเนาะนะครับ ขนาดอ่า ลึกนะครับสิบเจ็ดนิ้วนะครับลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้สามารถใส่ power amp ได้ นะครับ power amp ตระกูล เอส เอ อี นะครับแทบจะทุกซีรีส์นะครับไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สิบ เอ็กซ์ เอ็ม ห้า นะครับผมประมาณนี้ใส่ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ใส่เครื่องปรุงนะครับผมนะครับใส่เครื่องปรุงประเภทพวก อี คิว นะครับพวกคอร์สพวกไมลอยนะครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ขนาด สักครู่เด้อนะครับ ตัวนี้ขนาดน่าจะอยู่ที่ หนึ่ง ยู สอง ยู สาม ยู นะครับ สาม ยู ครึ่งนะครับผมนะครับตัวนี้ สาม ยู ครึ่งนะครับถ้าเปรียบแล้วก็จะ ใส่ ประเภท ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับใส่ไมลอยได้ สามตัวนะครับใส่ไมลอยได้สามตัวอาจจะเป็นหรือว่าอาจจะเป็นใส่ อี คิว นะครับ อี คิว หนึ่งตัวคอร์สหนึ่งตัวนะครับได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับลึกนะครับผมสิบเจ็ดนิ้วนะครับไม่รวมฝานะครับความลึกสิบเจ็ดนิ้วไม่รวมฝานะครับผมอันนี้หมายความว่านะครับ อันนี้หมายความว่าเฉพาะตัวนี้นะครับสิบเจ็ดนิ้วนะครับถ้ารวมฝาเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะลึกได้อีกนะครับก็สามารถยังใส่ power amp เข้าไปนะครับตัวที่ประมาณลึกน่าจะสิบแปด สิบแปดนิ้วได้นะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับผมราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสินค้ารวมจัดส่งเด้อนะครับสินค้ารวมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทสินค้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับตัวนี้นะครับสภาพยังดีสภาพยังสวยเลยนะครับอ่ะนะครับตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับสินค้าชิ้นที่หนึ่งนะครับเป็นแหลก สาม ยู ครึ่งนะครับลึกสิบเจ็ดนะครับไม่รวมฝานะครับลึกสิบเจ็ดไม่รวมฝานะครับอ่าอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับรวมจัดส่งนะครับอ่าต่อไปเป็นชิ้นที่สองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันเนาะนะครับตัวนี้นะครับ ใครที่อยากขอในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็นะครับสามารถนะครับแอดไลน์นะครับเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์เลยนะครับเสียงสดๆเลยนะจ๊ะนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่คือสินค้าตัวต่อไปนะครับผมเป็นแหลก เอ็น พี อี นะครับตัวนี้สภาพเหมือนกับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับยังสวยนะครับเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้จะวัดอ่าจะวัดเฉพาะอ่า ไม่รวมฝาก่อนนะครับไม่รวมฝาตัวนี้จะลึกที่ อ่าสิบเก้านะครับสิบเก้านิ้วนะครับสามารถใส่พวกอ่า เอ เจ นะครับ เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับหรือว่าจะเป็นพวกตระกูล เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับผมประมาณนี้ใส่ได้เลยนะครับอะไรแข็งแรงครับผมงานจากบริษัท เอ็น พี อี นะครับผมถือว่าสวยงามมากนะครับ อ่า ดูนะครับว่ากี่ ยู นะครับตัวนี้เป็นแหลก หนึ่ง ยู สอง สาม ยู นะครับผม สาม ยู ลึก สิบเก้า นะครับมีน็อตให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับน็อตมาครบเลยนะครับตัวนี้ราคานะครับผม เท่ากันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งนะครับสวยมากนะครับนี่นะครับสวยมากเลยนะครับสภาพยังสวยๆนิ่งๆนะครับผมหูจับยังใช้งานได้ปกติดี นะครับนี่คือสินค้าชิ้นที่สองนะครับราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับท่านใดที่พร้อมโอนนะครับราคานี้ผมรวมจัดส่งให้เด้อนะครับ นี่ครับราคานี้รวมจัดส่งให้เลยนะครับสภาพดีทุกใบนะครับผมสำหรับแหลกวันนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปครับผมนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับจะเท่ากันกับตัวแรกนะครับเท่ากันกับตัวแรกเลยนะครับเป็นแหลกขนาด สาม ยู ครึ่งนะครับผมลึก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่นะครับ ลึก สิบเจ็ด ไม่รวมฝานะครับลึก สิบเจ็ด ไม่รวมฝานะครับอ่าถ้ารวมฝาแล้วก็จะลึกได้อีกนะครับสักครู่เด้อนะครับ Rack ทุกตัวบอกได้เลยว่าสวยมากเลยครับผมนี่มีน็อตให้ด้วยนะครับมีน็อตให้ด้วยนะครับน็อตเยอะมากเลย นะครับนี่ครับสภาพสภาพใหม่มากเลยครับ ข้างในนี่เนียบเลยครับเนี่ยนะครับ ข้างในนี่ใหม่มากเลย นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูใหม่ก่อนนะครับ อ๋อตัวนี้ก็ หนึ่ง ยู สอง ยู สาม ยู นะครับ สาม ยู ครึ่งนะครับ สาม ยู ครึ่งเหมือนกัน นะครับราคาเท่ากันนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับทั้งสามใบเลยนะครับหนึ่ง เอ้ยขออภัยด้วยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับนี่ นะครับหูจับนะครับยังดีนะครับไม่มีหักนะครับไม่มี แตกไม่มีร้าวนะครับผมตัวนี้เป็นยี่ห้อ ยี่ห้อคาเนะนะครับ ยี่ห้อคาเนะนะครับอ่ะนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับใครชอบตัวไหนนะครับหรือว่าใครอยาก ได้รูปเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวไหนนะครับก็ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะจ๊ะนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไป โอเค สักครู่นะครับ นี่ครับสวยอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น rack compact อย่างดี นะครับ rack compact นะครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้นะครับสวยมากครับสภาพยังกับมือหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวขอวัดในความลึกก่อนว่ากี่ยูเด้อนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น rack สอง ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้ว นะครับใส่ power amp ได้หลายรุ่นนะครับหลายรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลสี่ Channel นะครับ ที ดี เค แปดศูนย์ศูนย์สี่ หรือว่าจะเป็นพวก เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับประมาณนี้นะครับใส่ได้นะครับข้างในสวยมากครับ rack ตัวนี้ยังสวยนะครับ สภาพเหมือนกับได้มือหนึ่งไปใช้กันเลยทีเดียวนะครับนี่ นะครับหรือว่าจะเป็นใส่พวกตระกูลพวก ที ดี เค ดี เอ็กซ์ สิบแปด นะครับได้ได้สองแท่นนะครับนี่ครับได้สองแท่นนะครับ นี่ครับขนาดสอง ยู สอง ยู นะครับผม สอง ยู ก็เลยมานิดๆนะครับผมก็ทำเผื่อไว้นะครับมีน็อตครบนะครับตัวนี้ นะครับสภาพสวยมากนะครับนี่ นะครับสวยมากเลยนะครับตัวนี้ราคานะครับผมราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทรวมจัดส่งเด้อนะครับ สองพันสองร้อย บาทรวมจัดส่งสำหรับท่านใดที่พร้อมโอนนะครับ สิบเจ็ด นิ้วไม่รวมฝานะครับนี่ครับถ้ารวมฝานี่ก็จะลึกเข้าไปอีกนะครับ เฉพาะฝานี่ก็ กี่นิ้วแล้วนี่ฮะความลึกลงไป เฉพาะฝานี่ก็สามนิ้วนะครับก็เป็น ยู กว่าๆแล้วนะครับเฉพาะฝาเด้อนะครับ ยู ครึ่งแล้วเนี่ยนะครับสองฝาก็ตกเข้าไป อ่า หกนิ้วแล้วนะครับ <laughs> นะครับก็ถือว่าใส่ได้หลายรุ่นนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ อ่า สองพันสองร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับสำหรับท่านใดที่พร้อมโอนนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับอ่าแหลก นะครับสวยๆนะครับดูรอบๆก่อนเนาะนะครับ ใครสนใจนะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมตัวไหนก็นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เด้อ นะครับเดี๋ยวยินดีส่งให้ทางไลน์นะครับแอดไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์ข้างๆหน้าปกเลยแล้วกันเนาะนะครับนี่ครับ สองพันสองร้อย บาทได้ rack เหมือนสภาพมือหนึ่งไปใช้กันเลยนะครับนี่ครับเอาตัวต่อไปครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเป็น rack compact เหมือนกันนะครับผิวเรียบนะครับมุมเรียบ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คนถามหาเยอะนะครับพอดีเพิ่งไปค้นเจอนะครับ ตัวนี้ก็สภาพบอกกันเลยนะครับเหมือนมือหนึ่งนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ใส่พวกตระกูล เจ แอล นะครับ เจ แอล ยี่สิบเอ็ด นะครับผมหรือว่า อ่า น่าจะใส่ได้พวก Wartech อาร์ เอส ไม่แน่ใจนะครับว่าจะใส่ได้ไหมนะครับตัวนี้ก็ อยู่ที่ ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับลึก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับน่าจะเป็น rack สาม ยู นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะดูก่อนเด้อ โอ้ตาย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  <laughs> ขออภัยด้วยพี่น้องนะครับ ตัวนี้ rack สาม ยู นะครับผม สาม ยู นิดๆนะครับ rack สาม ยู นิดๆนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับได้ rack สภาพดีนะครับสภาพมือหนึ่งไปใช้งานกันเลยนะครับนี่ครับสวยๆนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับสวยมากนะจ๊ะ สองพันห้าร้อย บาทสำหรับท่านใดที่พร้อมโอนนะจ๊ะราคานี้รวมจัดส่งเลยนะครับนี่ครับราคานี้รวมจัดส่งนะครับยี่สิบสี่ นิ้วไม่รวมฝานะครับสำหรับความ อ่าลึกนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ใส่แป๊บหนึ่ง อย่ามันตกใส่หลังตีนพี่น้องเอ้ยนะครับตื่นเบิดมือกัน <laughs> นะครับ อ่ะโอเค นะครับ อ่ะ สักครู่นะจ๊ะนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ rack power amp เอ้ยของ rack นะครับใส่แอมใส่เครื่องปรุงนะครับใส่ได้นะครับ โอเค ครับอ่ะ ใครชอบตัวไหนนะครับผมก็สอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยเด้อนะครับเดี๋ยวจะย้ำให้อีกครั้งหนึ่งว่าตัวไหนราคาไหนกันบ้าง นะครับตัวไหนราคาไหนกันบ้างเดี๋ยวจะ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หารังเทียภูไทยกับลงได้พี่น้องนะครับ อ่ะโอเค นะครับ อึ๊บ ไกลนิดนึงนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวย้ำกันอีกนิดนึงเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้บนสุดนะครับเป็น เอ็น พี อี นะครับสภาพดี สภาพสวยนะครับผมราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับ ดูสภาพก่อนพี่น้องนะครับโอ้สภาพงามครับ นะครับ ตัวที่สองนะครับ rack จากบริษัท เอ็น ที เอส นะครับผมราคาเดิมเหมือนกันเอ้ยราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับได้ rack สภาพสวยๆไปใช้งานนะครับใบนี้นะครับก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับเป็น rack ยี่ห้อคาเนะนะครับสวยๆเลยนะครับส่วนใบนี้นะครับผม rack compact นะครับขออนุญาตถอดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ครับโอซีนะครับ ส่วนใบนี้ครับผม rack compact สีสวยนะครับผมเหมือนได้ ของใหม่ไปใช้งานกันเลยนะครับตัวนี้ก็ สองพันสองร้อย บาทนะครับใครพร้อมโอนนะครับใครแบบ พร้อมโอนก็ราคานี้รวมจัดส่งให้เลยนะครับนะครับส่วนตัวข้างล่างนะครับผมเป็น rack ขนาด สาม ยู นะครับลึก ยี่สิบสี่ ไม่รวมฝานะครับลึก ยี่สิบสี่ ไม่รวมฝานะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับใหม่เหมือนกันนะครับผมสภาพนี่ใหม่มากเลย นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ อ่าประมาณนี้ นะครับผมใครที่นะครับสนใจในเรื่องของ rack วันนี้นะครับอยากขอ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากขอรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับผมอ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ rack นะครับผมก็ฝาก ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับใครสนใจตัวไหนนะครับสอบถามได้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทางด้านขวามือนะครับท่านจะไม่ได้พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะจ๊ะนะครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับผมสวัสดีครับ